วันนี้ณอาคารเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร สวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต ข้าราชบริพารหน่วยราชการในพระองค์จากสำนักพระราชวัง และกองบัญชาการทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ ร่วมบริจาคโลหิต ถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดช กรมการแพทย์ทหารอากาศ เป็นหน่วยบริการในการรับบริจาคโลหิต มีข้าราชบริพารร่วมบริจาคโลหิตจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบสาม คน ได้โลหิตรวม หกหมื่นสี่พันสามร้อยห้าสิบ ซีซี ทั้งนี้โลหิตดังกล่าวจะนำไปเก็บรวบรวมไว้ในสภาพที่ปลอดภัยและมีคุณภาพ เพื่อเป็นโลหิตสำรองให้สามารถนำไปใช้ได้ทันเวลาในการรักษาผู้ป่วยกรณีที่จำเป็น เช่น การผ่าตัด อุบัติเหตุ หรือโรคบางชนิดที่ต้องใช้โลหิตในการรักษา การบริจาคโลหิตครั้งนี้ยังเป็นการน้อมนำพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการทำความดีเพื่อประโยชน์ส่วนรวมมายึดถือปฏิบัติ ด้วยมีพระราชประสงค์ให้ข้าราชบริพารในพระองค์ เป็นแบบอย่างของการเป็นข้าราชการที่ดี มีจิตอาสา จิตสาธารณะ มีความเสียสละอุทิศตนเพื่อประโยชน์ส่วนรวม มีความกตัญญูตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน ร่วมทำความดีโดยไม่หวังผลตอบแทน และไม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตน